ท่านผู้ชมเคยเห็น Raptor กระบะแคปกันไหมครับ ถ้าไม่เคยเห็นเดี๋ยววันนี้แชมป์ซีคาวจะพามาดู สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแชมป์ซีคาวนะครับที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าตัว Ranger นะครับผมเป็นตัวกระบะแคปนะครับ Ranger XLS นะครับราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าหากว่าแต่งยังไงอะไรยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมนะครับ เริ่มต้นเลยครับด้านหน้านะครับดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆเลยนะครับผมโอ้โหคำนี้นี่เป็นคำนิยามที่แบบว่าใช้กับตัว Ranger ได้เท่สุดๆเลยนะครับผมด้านหน้านะครับกันชนทรง Raptor นะครับผมต่อมานะครับกระจังหน้า Ford ทรง Raptor สีดำด้านเหมือนกันนะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดที่กระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นไฟสีขาวนะครับแล้วก็นี่นะครับด้านข้างนะครับนี่ ไฟหน้านะครับ มีครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับมีสัญลักษณ์คำว่า Ranger สีแดงให้ด้วยนะครับสวยแน่นอน ต่อมานะครับคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อห้านิ้วนะครับเป็นทรง Raptor เหมือนกันนะครับนี่ครับลูกค้าเปลี่ยนล้อมาขอบยี่สิบนะครับ มาพร้อมกับยางซูแม็กนะครับผมไซส์นะครับสองเจ็ดห้านะครับทับห้าห้าขอบยี่สิบนะครับล้อแม็กเป็นลายดำเงานะครับพอเปลี่ยนล้อออกมานะครับฐานล้อมันตัวหน้าสัมผัสพื้นเนี่ยมันจะกว้างขึ้นนะครับ นี่พอติดคิ้วแล้วล้อรับกับคิ้วพอดีเลยนะครับผมตัวนี้หล่อมากนะครับแล้วก็นะครับตัวนี้นะครับเป็นรถ ปีล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ได้รับมาตรฐาน Euro Five เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือจะลดมลพิษนะครับแล้วก็รักโลกมากขึ้นนะครับและที่สำคัญมากับระบบตัว Auto Start Stop นะครับผมตัวนี้นะครับแค่กระบะแคปก็มีระบบตัวนี้แล้วคุ้มจริงๆนะครับแล้วก็ต่อมานะครับด้านตัวมือจับประตูนะครับก็นี่เพิ่มความดุดันด้วยฝาครอบมือจับประตูแล้วก็เบ้ากันรอยนะครับเพื่อรักษาสีตัวรถไว้ให้ คงสวยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับนี่เด็กปั๊มเห็นต้องร้องว้าวนะครับฝาปิดถังน้ำมันนะครับเป็นลายมีตัวหนังสือคำว่า Ranger สีแดงนะครับผมอ่าแล้วก็มานี่ครับในส่วนของด้านท้ายนะครับ ปกติแล้วไฟตัว Ranger XLS เนี่ยจะเป็นตัวฮาโลเจนใช้หลอดฮาโลเจนนะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยฟรีๆทันทีนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแบบว่าเหมือนพวกตัวท็อปนะครับเหมือนพวกตัวสปอร์ตตัว Wildtrak นะครับผมนี่แหละครับมาพร้อมกับตัวฝาครอบไฟท้ายนะครับตัดเหลี่ยมให้ไฟดูมีมิติขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมานะครับนี่ XLS ฝาท้ายผ่อนแรงไม่ต้องครับเราใช้โช้คฝาท้ายเลยนะครับผมก็มีติดตั้งให้ลูกค้านะครับเพราะว่าตัวฝาท้ายตัวของ XLS เนี่ยจะไม่มีตัวฝาท้ายผ่อนแรงซึ่งมันจะหนักกว่าพวกตัว อ่า Ranger Sport ตัว Wildtrak นะครับแล้วก็เปิดปิดนะครับสะดวกมากๆเลยนะครับผมถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับอยากจะ จัดโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ผมจะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ทางลูกค้านะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดนะครับ หรือลูกค้าจะรับส่วนลดก็มีเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นพร้อมแต่งดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ลูกค้าเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวด คันนี้ผมแต่งให้ฟรีนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มตังค์กันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ
เดี๋ยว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 นะครับขอแทรกนิดนึง
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้า ครับ
ของผมนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบงวดนะครับ พร้อมชุดแต่งและส่วนลดอีกต่างหากนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจติดต่อนัทเฟอร์กี้นะครับ
อ๋อ
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ครับ แปด ห้า แปด สาม สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ
ครับ
โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
คุณชาวลิตครับ
หรือว่าจะติดต่อมาที่ลัตตี้ค่ะ
ครับ
ศูนย์ เก้าห้าสอง
ครับ
ห้า เก้า หนึ่ง สามเจ็ด
ครับ
ลัตตี้ยินดีให้บริการนะคะ
ครับ ครับ ครับผมก็ไม่ต้องไปสนใจแรงๆกากากันนะครับผมนี่สนใจผมคนนี้คนเดียวดีกว่าครับ แชมป์ซีคาวนะครับจำชื่อนี้ไว้ให้ดีครับแชมป์ซีคาวครับศูนย์เบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด ห้า เก้า สองครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีรถคันไหนสวยๆผมจะมารีวิวให้ลูกค้า มาชมกันอีกทีนึงนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ